สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายก็จะพาทุกคนนะมาอัปเดตดูน้ำหมักปุ๋ยขี้วัวนะคะ ที่เราได้ทำกันนะ คลิปนี้นะคะต่ายได้สาธิตวิธีการทำให้ดูนะคะ แล้วก็เป็นคลิปที่ตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำน้ำหมักขี้วัวนะคะ ที่หลายๆคนส่งคำถามกันเข้ามานะต่ายอาจจะไม่ได้ตอบทุกคำถามนะคะ ก็เลยขออนุญาตมาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบให้นะคะ ในคลิปที่ผ่านมานะคะใครยังไม่ได้ดูก็สามารถไปย้อนย้อนดูได้เลยค่ะ ผ่านมาจากคลิปนี้ก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์เนาะ ทีนี้ในคลิปนี้นะคะต่ายจะมาอัปเดตว่าหลังจากที่หมักครบเจ็ดวันนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าพวกสับปะรดนะคะ จากที่สดๆเนี่ยเขาก็มีการย่อยเปื่อยลงแล้วนะคะ ทีนี้เรานำไปใช้ได้แล้วหลังจากครบเจ็ดวัน อัตราส่วนในการใช้นะคะต่ายจะตักมาครึ่งแก้วค่ะ เนี่ยครึ่งแก้วกาแฟแบบนี้นะคะ ประมาณนะกะเอาค่ะทุกคน อ่าแล้วประมาณนี้เนี่ยค่ะ อาจจะไม่ถึงครึ่งนะเนี่ยประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ เอามาเทลงในน้ำเปล่าแบบนี้นี่ค่ะ น้ำเปล่านี้นะคะก็ประมาณ แปดถึงสิบ ลิตรนะคะ ในกะละมังนี้นะคะ ถ้าเต็มเนี่ยก็จะประมาณ สิบ ลิตรค่ะ อ่าเมื่อคลุกเคล้าแบบนี้นะคะ เรานำไปราดรดต้นพืชต้นผักได้เลย ถ้าอยากจะเพิ่มความสดชื่นให้กับต้นพืช อยากจะเพิ่มวิตามินนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยผสมไปด้วยนะคะ วันนี้ต่ายก็จะผสมไปด้วยหนึ่งฝา แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องผสมนะคะ อ่าทีนี้คำถามต่อมานะคะที่เจอบ่อยเลยก็คือว่าน้ำหมักขี้วัวใช้กับต้นกล้าเล็กๆได้ไหมนะคะคำตอบคือได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานำน้ำหมักขี้วัวแก้วนี้ไปราดรดกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนแก้วนี้นะคะนี่ค่ะน้ำหมักขี้วัวนะคะ มาราดรดต้นมะเขือเทศนะคะ ซึ่งเป็นต้นกล้าเล็กๆอยู่นะแต่ยังไม่ทำการย้ายนะคะ เราก็บำรุงต้นกล้าได้นะคะ เนี่ยค่ะให้ต้นกล้ามะเขือเทศของเรานะคะ เจริญเติบโตนะคะ เติมไนโตรเจนให้ต้นพืชทำให้ใบเขียวสดค่ะ แล้วก็ต้นไหนที่มีปัญหาโรคใบเหลืองตั้งแต่เล็กๆนะคะ ก็จะช่วยป้องกันได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ต้นกล้าคะน้านะคะ ก็ราดรดได้นะคะ ขึ้นช่ายนะคะ ราดรดได้เลยค่ะ ที่ปลูกอยู่ในกระถางนะคะนี่ค่ะ นิดๆหน่อยๆเนาะแล้วก็คะน้านะคะ ราดรดได้เลย คะน้าที่ต่ายย้ายต้นกล้ามาลงปลูกในล้อยางค่ะทุกคน อาโกนิมานะคะก็รดได้เช่นเดียวกันค่ะ ไม่เฉพาะแค่พืชผักสวนครัวนะคะ ไม้ประดับทุกชนิดราดรดโดยสูตรนี้ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ กระเพราจ้า นี่ค่ะ ราดรดไปเลยค่ะ ครั้งละ หนึ่งถึงสอง แก้วนะคะ ผักสลัดต้นเล็กๆนะคะ ทุกคนก็รดได้เช่นเดียวกันค่ะ เนี่ยค่ะต่ายก็รดไปนะ ผักสลัดนะคะ พยายามอย่ารดให้โดนใบเนาะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขึ้นช่ายค่ะที่ปลูกอยู่ในกระถางทั้งสองกระถางนะคะ ราดรดได้เช่นเดียวกันค่ะ เนี่ยค่ะ วิธีการใช้น้ำหมักขี้วัวก็จะประมาณนี้นะคะ คลิปวิดีโอนี้แต่มาอัปเดตนะว่าหลังจากหมักครบ เจ็ด วันแล้วเรานำมาใช้งานได้นะคะ พร้อมอัตราส่วนในการใช้นะ จริงๆแล้วไม่มีอัตราส่วนที่แน่นอนหรือตายตัวค่ะ เราก็กะกะเอานะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะกับการปลูกผักนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ